วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
เฉลเฉลวเจ็ดตานะพุทธคุณก็จะเกี่ยวกับอ่าให้อาจารย์พูดไหม
อาจารย์พูดเลย
อ่ะอาจารย์อาจารย์พูดละกันให้อาจารย์พูดละกันอ่ะ
โอ้ เฉลียวเจ็ดตาของของของเชียงตุงนี่ คือจริงๆเนี่ย พุทธคุณของเฉลียวเนี่ยเอาไว้กันผู้ผีปีศาจ
ค่ะ
อืม
เอาไว้กันคุณวิเศษของวัตถุมงคลไม่ให้ออก
จ้ะ
เอาไว้กันพวกนักศิษย์พิทยาธรมาเอาคุณวิเศษของยา
อ๋อ
ของวัตถุมงคลไป
คนรู้เลย
กันผู้ผีปีศาจกันเรื่องร้าย
อืม
บาง
อ่าเรียกเรื่องเป็นมงคลแก้ดวงตก
โอ้โห
อืม
กันผีบ้านผีเรือน
จ้ะ
พลังอ่อน
ค่ะ
คือถ้ามีไว้ติดไว้ในบ้านเนี่ยผีบ้านผีเรือนจะมีพลังแข็งแรง
จ้ะ
อืมป้องกันเราได้อ่าช่วยเรา
สามารถสู้กับผีข้างนอกได้
ได้
ได้
อ่าพกติดตัวไม่ได้เพราะว่าอันใหญ่
ใช่แล้วเอ้ยแต่ปอเชื่อมันตระสยามสามารถพกข้างหลังได้
อ่า
มีความสามาร
คือมัน
<laughs>
ถ
มันที่บอกว่าพกไม่ได้คือมันอันใหญ่
มันใหญ่มัน
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่ามีคนพกไหม
ใหญ่
มันมีแน่
ถ้าเชียงตุงเนี่ยเขาพกไปที่เกวียน
อ๋อฝาเกวียน
เวลาเดินทางไว้ในรถอะไรเงี้ย
เอางี้คงไม่ได้รถก็ได้ดิอาจารย์
ไว้ในรถได้
เขาบอกว่าสมัยก่อนเขาไว้ที่หม้อยาเพื่อ
อืม
อ่า
กันผีคาบ
ไม่ใช่ ถ้าเป็นเฉลียวหม้อยานั่นจะเป็นเฉลียวอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
อ๋อไม่เหมือนกัน
อ่าอันนั้นเป็นเฉลียวยาที่หม้อยาที่เอาไว้กันนักศิษย์วิทยาธร
ค่ะ
มาขโมยคุณของยาแต่เฉลียวเจ็ดตาเจ็ดอันเนี่ยเป็นเฉลียวที่สูง
อืม ค่ะ
อาจารย์มีคนก็ถามว่าต้นแขวนอ่ะเขาใส่ถุงพลาสติกกันฝนได้ไหม
ใส่ถุงใส่กรอกใส่อะไรได้ไหม้
ได ได้
เขากลัวขึ้น
ใส่ได้หมดนะคะ
ไปใส่กรอบเห็นของไอ้โบทำใส่กรอบสวย
รา
อ่าใช่
อยู่นะ
อืมโอเค
ใช่ค่ะ
อ่ากันได้ใส่ได้
ใส่รถได้ครับพี่จิรพงษ์ใส่รถ
อ่า
อ่าใส่รถได้มี
ได้
จ้ะ
ยี่สิบสองอันเองโฆษณาเยอะไม่พอหรอก
ใช่แล้วก็เฉลวอันนี้จะเป็นตอกไม้ไผ่หรือหวายที่ที่เป็นอันเดียวที่เป็นอันเดียวนะ
ไม้ไผ่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่แม่น้ำขืน
ค่ะ
ไม่ไผ่แม่น้ำขืนอืม
ไม่นะไม้ไผ่ต้นเนี้ยมันขึ้นอยู่กลางกอน้ำ
ครับ
ค่ะ
แล้วน้ำพัดแล้วมันไม่ล้ม
อืม
อืม
เปรียบเสมือนว่ามันลู่มันลู่มันมันน้ำแรงเนี่ยอุปสรรคมาแรงๆเนี่ย มันก็ยังไม่ไม่ตายไม่ล้ม
รู้น้ำ ไม่ล้มอ่าไม่ตายอ่า
นะคือถ้าเป็นของเชียงตุงจะทำจากไม้ไผ่แม่น้ำขืนเท่านั้น
ค่ะ
ที่เขาเรียกเป็นแม่น้ำที่แบ่งเมืองด้วยนะ
อืม อื
เมืองฟากนี้เมืองโน้นฟากนี้เมืองนี้คือระหว่างกลางมันจะมีกออยู่
ม อ๋อเป็นเป็นเขตแดนด้วยนะอาจารย์
อ่าแล้วก็มีกอไม้ไผ่เนี่ยอยู่แล้วก็ไม้ไผ่เนี่ยชาวบ้านจะไม่เอาไปตัดมาทำอย่างอื่นเลยนอกจากเอามาทำเฉลียวอย่างเดียว
อืม
อ๋อไม่
ตั้งแต่ระยะเวลาหกร้อยปีมาแล้ว
ไม้ไผ่ตรงแม่น้ำเนี่ยไม่ทำอย่างอื่นเลย
ไม่เอาไปทำอย่างอื่นเอามาทำเฉลียวอย่างเดียว
และ
อืม
อ่าสมัยก่อนก็คือเอามาทำเฉลียวเอามาสานวัวธนูอย่างเดียว
พี่จิรพงษ์อ่ะ พี่จิรจิรโรจน์อืม
ก็คือมาทำของมงคลอย่างเดียวแล้วก็เขาไม่เอามาข้ามนะคือไม่ตัดแล้วก็มาเดินข้ามอะไรอย่างนี้ด้วยนะเพราะก็ถือว่าเป็นของสูงของไทยใหญ่
อืม อ่าแล้วก็ที่สำคัญคือ ให้อาจารย์เล่าว่าตอนสมัยรัชกาลที่สาม
โอ้เขาเอาไอ้ป่ามันเล่าแล้วใช่ไหม
อ่าก็เผื่อไม่ได้ฟังในเป่ามีตังไง
สมัยรัชกาลที่สาม อ่ะเล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย
อ่าก็คือ
อ่ะสินแสเปล่า
ก็คือในรัชกาลที่สามอะค่ะเกิดโรคระบาดที่ณตอนนั้นเขาเรียกว่าโรคอหิวา
อืม
โรคอหิวาระบาดแล้วก็ในสมัยสมัยนั้นพระ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงโปรดอ่าให้บำเพ็ญพระราชกุศล สวดมนต์น่ะเพื่อที่จะล้างโรคอหิวานะตอนนั้นพอมีทำการสวดมนต์เสร็จปุ๊บก็มีการฝนตกห่าใหญ่ อ่าท่านก็ได้ สร้าง เงินพดด้วงแต่เงินพดด้วงนะด้านหลังอ่ะมีปั๊มปั๊มตาเฉลียวอยู่และท่านเชื่อว่า
เงินพดด้วง
อ่าบ้านไหนที่มีเงินพดด้วง โรคอหิวาค่ะไม่เข้าบ้านนั้น
อืม
นะคะไม่เข้าบ้านนั้นก็คือแบบบ้านที่มีเงินอ่ะเจ้าขุนบุญนายอ่ะก็ไม่เป็นโรคอหิวาแต่ณตอนนั้นอ่ะโรคอหิวาเขาเป็นทั่วบ้านทั่วเมืองคือตายแบบตายเยอะมากตายเกลื่อนเกลื่อนเลยอ่ะเกลื่อนแม่น้ำอะค่ะพอท่าน ทราบดังนั้นเชื่อดังนั้นก็เลยแจกประชาชนนะคะแจกเอา เงินพดด้วงอ่ะแจกให้ประชาชนเพื่อป้องกันโรคระบาดณตอนนั้นนะ
นอกนอกจากแจกเนี่ยสมัยก่อนอ่ะเขายังหวาน
เอาหวานด้วย
เอาเงินพดด้วงมันจะมีตั้งแต่เม็ดเล็กยันเม็ดใหญ่เนี่ยหวาน
อ่าไม่เล็กไม่ใหญ่ใช่ใช่
ค่ะ
หวานทั่วพระนคร รวมถึงทั่วที่มีคนอาศัยอยู่เราก็เลยจะเห็นว่าจะมีคนอ่ะขุดเจอเงินพดด้วงตาม
อืม
อ๋อตาม
พื้นเยอะมาก
อ๋อ
พื้น
เพราะเขาหวานเขาหวานด้วยอ่าเขาหวาน
อาจารย์มีคนก็ถามว่าเฉลียวนี่มีคาถาไหมอาจารย์
ไม่มีแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่ก็สังวิทาปุกายปะ
สังวิทาปุกยปะ
อ่า ต้องจดใช่ไหม
สังวิทาปุกยปะ
อืมถ้าเป็นของไทยใหญ่อ่ะ
ต้องจด
อืม
สังวิทาปุกยปะ
หัวใจเจกัมพีไง
ค่ะ
อืมสังวิทาปุกายปะถ้าไทยใหญ่ใช้เท่านี้
อืม
อ่าถ้าไทยใหญ่แต่ถ้าของไทยนี่เยอะนะเขาจะมีคาถาท่องกันวิทยาทร
อืม
ใช่ใช่ใช่
กันโน่นนี่นั่น มีเยอะแต่ถ้าของไทยใหญ่เนี่ยไม่ต้องท่องอะไรเลย
อืม
อ่าแต่ถ้าจะใช้ก็คือสังวิทาปุกายปะ
อืม
อ่า
เจ็ดตัวไงเจ็ดคัมภีร์
จ้ะ แล้วก็เหมือนเหมือนที่บอกว่าถ้าท่านใดสนใจเฉลียวนะณตอนเนี้ยก็คือเมืองไทยเราหรือทั่วโลกอ่ะก็เกี่ยวกับโรคระบาดเหมือนกัน
อืม ที่จริงอ่ะ ตอนนั้นอ่ะด้วยด้วยความที่ไปเสกพระที่เชียงตุงอ่ะ
ครับ
มันมี ไม่ใช่มันมีครูบาท่านบอกว่าอันเนี้ยอาจารย์แขกอันเนี้ยดีเป็นของพิเศษของชาวไทยใหญ่
ค่ะ
เขาจะมีกันทุกบ้านเลยอาจารย์แขกไปดูเด็แล้วก็จริงมีกันทุกบ้านจริงๆครูบาก็เลยบอกอาจารย์แขกอยากได้ไหมถ้าอาจารย์แขกอยากได้เดี๋ยวครูบาจะให้เขาถักให้
ครับ
จ้างเขาถักเอาไหมคนที่ถักเก่งและเขาเป็นสลาดถักเรื่องนี้โดยตรงเขามีถักอยู่เจ็ดแปดคนเขาบอกเอาเลยครูบาผมอยากได้
ครับ
อืม
โอ้โห เยอะนะใส่ใส่กล่องกลับมาเนี่ยเยอะพอๆกับวัตถุมงคลเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญคือที่จริงอ่ะเราจำได้ว่ามันเหลืออยู่สามลัง จริงๆอ่ะที่จริงอ่ะเราจำได้ว่ามันเหลืออยู่สามกล่องกระดาษใหญ่ๆเลย
สามลังนี้ได้ไหมอาจารย์
อ่าเนี่ยเนี่ยกล่องพัดลมนี่แหละเพราะพัดลมกล่องพัดลมมันเนี่ยมิซูบิชิเนี่ยคือซื้อจากไทย
โอ้โห
ใช่อ่าใช่
เข้าไปถวายวัด
ถูกต้อง
และ
อ๋อ
ถูกต้องเอาไปติด
เอากล่องเนี่ยใส่กลับมา
อ๋อใส่
เอาไปติดตามเสาอ่ะ
อ่ายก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 ให้ดูยก เนี่ยกล่องเนี่ย อันอันอันนี้อันนี้ไปเอาไปตั้งมันมีทั้งติดตามเสาแล้วก็ตั้ง
สมัยนั้นเลยนะอันเนี้ยสมัยนั้นเลยนะ
เนี่ยกล่องมันเลยกล่องมันเลยเนี่ย
กล่องเขาเลยกล่องเขาเลยสมัยนั้นเลย
เนี่ยกล่องมันเลยเนี่ยเนี่ย ยกขึ้นไปตั้งเขาดูแล้วก็ยกลงไป
จัดโต๊ะ
ตันอะไรแลนตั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 นเต็มครับ
เต็มจออ่ะ
เออแค่นี้แหละเบลเลอร์เทอร์เลยเออ
อ่า
ก็เนี่ยกล่องเนี้ยเลยมีประมาณสามกล่องคือที่ไม่ไม่ใช่ว่าทำทั้งหมดได้สามกล่องนะ ใส่กล่องในทั้งหมดอ่ะได้ประมาณสิบเอ็ด สิบสองใบแต่เหลือเนี่ยประมาณสามกล่องก่อนจะย้าย
อืม
แต่อยากจะบอกว่าเจอกล่องเดียว
ถูกต้อง
อืม
อ่าพอวันนั้นอ่ะแล้วก็เราก็ไปซ่อนไว้บนห้องพระบ้านใหม่
อืม
ไม่รู้หรอกไอ้เป่าเขาไปหยิบมา
อืม
แล้วก็มารู้อีกทีคือไอ้เป่าเขาไลฟ์ขายแล้วก็เลยไปเอาไปเอาที่เหลือกลับมาเนี่ยยี่สิบสองอัน
ไหลเรียบร้อย
แล้วก็มีสมาชิกเขาอยากได้เป่าเขาบอกเนี่ยเอาที่เหลือมาให้สมาชิกดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็บอกเออจะขายขายก็ขายขายไปเถอะเออเนี่ยเพราะสมาชิกเอาไปใช้
อาจารย์ อาจารย์พิจิโร่ก็ถามว่าที่พม่าครับส่วนใหญ่ก็จะแขวนหน้าบ้านหรือแขวนในบ้าน
หน้าบ้านหน้าบ้าน
ค่ะ
เขาจะไว้ที่หน้าบ้านเลยหน้าประตูบ้านก่อนที่เรา
ไม่ไม่ไว้ในบ้านใช่ไหมอาจารย์
ข้างนอก
ไม่ไว้ใน
ไม่ไว้ข้างนอกไว้ข้างนอกก่อนที่เราจะลอดเข้าไป
เอาไว้ข้างนอกอ่าโอเคข้างนอกบ้านครับพี่เจียโรด
และอย่างภาคเหนือเขาบอกเขาเชื่อในเรื่องเฉลวเหมือนกัน
เพราะว่าไอ้จริงๆเนี่ยไทยใหญ่มันมีมาก่อนเพราะ
อืม
ความเชื่อทางล้านนามันได้รับอิทธิพลมาจากเชียงแสนไทยใหญ่
ค่ะ
อะไรแบบนี้ นะไทยใหญ่มันมีมาก่อน
อืม แต่ทางใต้
เฉลียวเนี่ยมีทั่วประเทศ
ทางใต้
ถ้าว่าในเรื่องจริงๆเฉลียวเนี่ยมันมันต้องแบ่งแยกความเชื่อถ้าแต่ความเชื่อเหนือมันมาจากไทยใหญ่
ค่ะ
มันมาจากเชียงตุ้งของไทยใหญ่ไม่ใช่เชียง
อืม
อืม
ตุงนะ
เชียง
เชียงตุ้ง
เชียงตุ้งของไทยใหญ่เชียงตุ้งเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆเมืองเมืองลาเมืองม้า
ตุ้ง
อืม
เชียงตุ้งกับเชียง
ใกล้ๆกับยูนาน
อาจารย์เชียงตุ้งกับเชียงตุงก็คนละเมืองกันเหรอ
ตุงตุงตุ้งมีสามเมือง
โอ้โห จริงเหรออาจารย์
ตุง
<laughs> ตายแล้ว
ตุงตุงตุ้งเนี่ยเหรอ
ใช่ตุงตุงแล้วก็ตุ้ง
นึก
เชียงตุงตุ้งเนี่ย
นึกว่าเขาผันเสียงมา
ไม่ไม่
อ๋อไม่ใช่
เป็นเชียงตุงโอ้โหมีตุงตุง
ตุงตุงตุ้ง อ่า
อ๋ออันนี้
ตุ้งแล้ว
ใช่โบราณจริงๆมีสามเมืองตุงตุงตุ้งตุงก็คือธง
อันนี้ อ๋อ
อ่า
ตุงก็คือที่เป็นแม่น้ำอ่าตุ้งก็คือเป็นที่อ่าฤาษี
อื ม
ขีดน้ำ
อ่าอ่า
อ๋
อ่า
อ่า
อ
ตุงตุงตุ้ง
ฤาษีขีดน้ำ
ค่ะ
อ่าฤาษีเนี่ยชื่อ อ่าชื่อตุงข้าฤาษี
นี่ฝนตกเหรอ
อ่าชื่อตุงข้าฤาษีก็เลยกลายเป็นเมืองเชียงเชียงตุงในปัจจุบันนี้เพราะก็เชื่อว่าฤาษีเนี่ยเป็นคนขีดน้ำแล้วก็กดพื้นให้ต่ำกลายเป็นแม่น้
น่าจะ อืม ขีด
อ๋อนึกว่าคนชี้
ำอ่าชี้ด้วยแล้วก็กด
อืม
เป็นคนชี้อ่า
ด้วยก็เลยกลายเป็นเมืองเชียงตุง
อื
อ่า
อืม
ม
เพราะว่าฤาษีองค์เนี่ยชื่อตุงเขาฤาษี
อ่า
ครับ
อ่าชื่อตุงเขาฤาษี
ค่ะ ที่บอกว่าเป็น
คราวนี้ ไอ้เนี่ยมันก็มีความเชื่อมาจากทางนี้ก่อนพอก็ไปอิทธิพลของเหนือแล้วก็มาทางอีสานก็จะว่าในเรื่องถือผี
ใหญ่
อืม
อืม
ไอ้พวกเนี้ยเขาจะมีเหนือก็จะมีถือผีมีหำยนต์ติดหน้าบ้าน ไอ้ตัวเนี้ยก็ เปลี่ยนมาเป็นลายอักขระเลขยันต์เขาเรียกหำยนต์ อ่า นั่นแหละเขาเรียกหำยนต์ก็คือติดลายอักขระกันผีคนเหนือก็เลยถือผีผีบ้านนี้ไม่ถูกกับผีบ้านนี้
ไปคุยกับพี่ยศไปนะทำ
จับมือเสียไก่จับไหล่เสียหมูจับหูเสียบายสีคือถือผีเขา แล้วก็มาไทยอีสานก็ถือผี
อืม
พอมาไอ้ก็ไอ้นี่ก็ยังเกี่ยวกับเรื่องการถือผีไอ้เฉลียวเนี่ยก็ยังคิดเรื่องถือผีพอเข้าภาคกลางเนี่ยมันเป็นเมืองแห่งตากศิลาแห่งการรักษา
ค่ะ
มันก็เลยกลายมาเอามาใช้กับยา หม้อยาตั้งแต่สมัยวัดประดู่ทรงธรรม
ทำได้ไง
อยุธยาจนมาล่าสุดในกรุงรัตนโกสินทร์วัดโพท่าเตียน
ค่ะ
อ่าถ้าใครใครต้มยาไทยก็ยังต้องใช้เฉลียวตัก
อ่าอ่าอ่า อืม
ยาที่ใช้คุณวิเศษตางพวกว่านที่มีคุณวิเศษเนี่ย
อืมคุณวิเศษอืม
หรือแม้กระทั่งกินเหนียวแช่ว่านเขาก็จะใช้
อืม
อืม
เขาเชื่อว่าคุณวิเศษที่เกิดจากอิทธิฤทธิ์
มันจะไม่
เวทมนต์คาถาอาคมมันจะไม่หายไปไหน
ออกมันจะไม่คาย อืม
อ่านักศิลปวิทยาธรไม่มาเอาไปอะไรแบบนี้
อืม
ส่วนลงไปใต้เนี่ย เฉลียวเนี่ยก็ อ่าเขาเรียก แมทแอทเดอะแมทคือรวมแม่งทุกอย่างเลย
ที่ใต้เหรออาจารย์
โตใต้ที่รวมสหรวมมิตร
ปะกรรม
ใต้ที่เปรียบเสมือนแม่น้ำเลยคือทุกคนไหลแล้วมารวมกองที่ใต้หมด อ่าอิสลามเอาไปใช้ในเรื่องการถือผีปู่ย่าตายาย
อ่าอ่า
อันเนี้ย
ค่ะ
อ่าพวกยาวีโบราณอ่ะเอาไปใช้ในการถือผีปู่ย่าตายาย
ครับ
ติดหน้าบ้านเหมือนพวกไทยใหญ่
อืม
อืม
อ่าเวลาคนตายก็เอาไว้กันวิญญาณร้ายไปสิงผีนู่นนี่นั่น
ค่ะ จ้ะ
ครับ
อ่าส่วนคนไทยดังแหลมมาลายูเนี่ยไอ้เฉลียวเนี่ยก็เอาเอาไปใช้สำหรับพวกกันพูดผีปีศาจกันโน่นนี่นั่นเหมือนกัน
อืม
เอาไปกันเอาไปใช้เรื่องหม้อยาด้วยคือด้วยกาลเวลาที่มันตกตะกอนไปเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็น แบตกันเละเทะไปหมดเลยเหมือนคนไทย
น้ำยนต์
ศาสนาพุทธวันเนี่ย ไทยปัจจุบันเนี่ยคนคนนะคนเราณปัจจุบันเนี่ย มันว่าในเรื่องเรื่องสามเรื่องในเรื่องความเชื่อ
ครับ
คือผี
ครับ
พุทธและก็พราหมณ์
อ่าผีพุทธพราหมณ์อ่า
อืม
อ่าคนคนเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
คนไทยเนี่ย
วัตถุมงคลมีจิตวิญญาณเหมือนผี
อ่า
ค่ะ
นับถือเทพโอ้
อ่าใช่ใช่ใช่
โหฮินดูนู่นนี่นั่น พราหมณ์อ่าแต่มีความเชื่อในการเวียนว่ายตายเกิดมีความเชื่อในการทำบุญได้จะทำดีได้ดีของพุทธ
อ่า อืม
ปัจจุบันนี้ความเชื่อของคนปัจจุบันคือผีพุทธพราหมณ์แมทกันเลยอ่าแยกกันไม่ออกอ่า ถามว่าเหมาะกับมันตาไหมมันตาในตรงประเด็นที่สุดมันตาคือเหมาหมด เหมาซานคือเหมาหมด
เออเหมาซาน
กูเอาแค่ว่าใครพาอะไรก็แล้วแต่ความเชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่เอากูรอดได้กูเอาหมด
อืม
อืม
อ่ากูถือว่ามีคุณรับประโยชน์กับกูหมดเลย
อืม
ค่ะ
มีคุณรับประโยชน์กับสมาชิกทั้งหมด
อืม
คืออะไรก็ได้ขอให้พาสมาชิกมาตสยามเราได้จังแจกเอาหมด
อืม
อ่าแต่ทุกอย่างคือ กูต้องรู้ก่อน
อืม
คือต้องมาจากเราก่อนเราจะไม่พาเป็นเหมือนแม่เป็ดลูกเป็ดเดินกันตามเป็นหางว่าวผิดก็ลงคูกันทั้งกระบี่อะไรไม่เอา
อืมอืมอืม
อ่ามันตาเนี่ยคือข้อดีคือทุกคนอาจารย์แขกไม่ได้สอนสมาชิกให้งมงายโดยไร้เหตุผล
ค่ะ
อ่าไม่ได้งมงายโดยไร้เหตุผลแต่อาจารย์แขกสอนสมาชิก ดูคิดวิเคราะห์แยกแยะและทดลองทำด้วยตัวเองทั้งหมด ให้เกิดความเชื่อขึ้นมานี่คือมูลเหตุที่ว่าสมาชิกรายการมันตระสยามถึงอยู่กันมาแบบยาวนานมาก แล้วก็ทุกคนถ้ามาอยู่มันตระสยามแล้วจะพูดเหมือนกันหมดกูไม่ไปที่ไหนแล้วที่เนี่ยลองได้ทุกอย่างเลย
อืมอืมอืม อืม
อ่าเป็นของจริงที่ลองได้ทุกอย่างเลยตามที่อาจารย์พูดไว้ทั้งหมด
อืม
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นข้อดีของสมาชิกรายการมันตระสยามที่ มีอาจารย์แขกเป็นหนูลองยามาก่อนแล้วอ่าเป็นหนูลองยามาก่อนแล้วและนิสัยเราคือ ไม่สุดอ่ะ
ไม่ทำอืม
ไม่เอาอืมนี่คือข้อดีของสมาชิกที่ว่าเจอผู้นำที่ถ้าไม่สุดแล้วไม่เอาอย่างอาจารย์แขก
จ้ะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ออกมาจากอาจารย์แขกคือสุดทั้งนั้น
อืม
เฉลียวนี่ไม่ใช่เพิ่งออกนะ
นานมาก
อาจารย์แขกเนี่ยเคยมีทั้งเฉลียวอันเล็กนะ
อ่าสามอัน
ไซส์หนึ่งบาท
ห้าบาทสิบบาท
ห้าบาทสิบบาท ความใหญ่ความใหญ่ไม่ใช่ราคาความใหญ่เหรียญเท่าเหรียญท่านหนึ่งบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาท แล้วก็หมดไปนานแล้ว
อืมไม่มีแล้วค่ะ
หมดไปนานแล้ว
อาจารย์มีคน
เพราะอันนั้นถัดมาจากแต่ไม้ไผ่ไม้ไผ่ฟ้าผ่าช้างข้าม
ครับ อ่า
อืม
อ่า
อาจารย์อาจารย์มีคนก็ถามมาว่าถ้าห้อยคอควรห้อยคูโจซือหรือรูปหล่อโจซือเพราะเขามีทั้งสองแบบเพราะอันนี้เขาสั่งแล้ว
มึงวางทุกอย่างที่เป็นของโจเสือไว้เลยแล้วมึง
เพราะเขาจะห้อยคอ
ใช่
ใส่ผู้อย่างเดียว
อ่าโอเคโอเคอาจารย์
ใช่ถูกต้อง
จริงๆลองดูแล้วมึงจะรู้ว่า
ถูกต้อง
ไม่ไม่แปลกใจทำไมอาจารย์แขกถึงแนะนำ จริงๆอ่า
มีเฉลยที่ผมบูชาไปแล้วหลุดแยกออกเป็นสองชิ้นยังแขวนได้ไหมครับหรือไม่ควรแขวนแล้ว
ยังไงนะ
เฉลวอะค่ะของพี่จิรโรจน์อ่าหลุดออกไปสองชิ้น
ควรจะแขวนต่อหรือไม่ควรจะแขวนแล้ว
ควรจะแขวนต่อ
ได้
ได้ใช่ไหม
ได้ได้ ที่มันเจ็ดอันเนี่ยเนื่องจากว่าเรามาล้อมพระ
อื
เอามาล้อมตอนเสก
อืม
ม
พระจริงเขาติดอันเดียวแล้วนี่ก็เลยเป็นข้อดีสมาชิกว่า
ใช่ใช่ ใช่
ได้ไปเลยเจ็ดอัน
ได้ทั้งเจ็ดอันเลย
ใช่
อ๋อ
ที่จริงอ่ะเขาเขาใช้แค่อันเดียว
แล้วเขาแกะได้ไหมอาจารย์ชอบอันเดียวแกะ
ไม่ไม่แต่มันมาแบบนี้แล้ว
มันแกะไม่ได้
อ๋อไม่ไม่ควรแล้ว
อ่ามันมา
เพราะว่า
ใช่ไหม
แบบนี้แล้ว
สารอันเดียว
ใช่มันมาแบบนี้แล้วก็ไว้
อ๋อ
มันเป็นสาร
มาสาร
แบบนี้เลย
ของไม้ไผ่อันเดียว
อันเดียวอ๋ออ๋อโอเค
อ่ามันมาแบบนี้แล้วก็เอาไว้แบบนี้เลยอ่า
ไม้ไผ่เส้นเดียวอะค่ะ
โอเคไม่ถ้าไม่มีคำถามเราก็จะไปแล้วนะ
โอเค จ้ะ
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เท่านี้
ถ้าท่านใดสนใจก็รีบติดต่อแล้วกัน
อืม
อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูไลฟ์หน้า
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ